นับตั้งแต่รัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ได้มีการไปลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าด้วยแร่หายากของโลก ทำให้ภาคประชาชนช็อกถึงการเซ็น MOU กับสหรัฐ จึงทำให้ภาคประชาชน นักวิชาการและนักสิ่งแวดล้อมมีความกังวลใจกับความไม่โปร่งใส จึงนัดรวมตัวกันนะคะ ออกมาแสดงความกังวลใจต่อการตัดสินใจของรัฐบาล เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา เครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่ 27 องค์กรและนักปกป้องสิทธิ รวมตัวกันแสดงเจตนาคัดค้านยุทธศาสตร์ข้อนี้อีกครั้งค่ะ ภายใต้กิจกรรม Thailand is not your ปฏิบัติการหยุดเดียวกับแร่สำคัญหรือ MOU ไทยสหรัฐ ตัวแทนองค์กรจึงได้นัดรวมตัวกันที่ประตูหมายเลข 1 หน้าทำเนียบรัฐบาล เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกา เพื่อยื่นหนังสือถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ เพื่อคัดค้านบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญระหว่างรัฐบาลไทยและสหรัฐ ซึ่งลงนามเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ประชาชนองค์กรบางส่วนได้แสดงสัญลักษณ์สวมเสื้อใส่สีเขียวนะคะ และชูป้ายต่อต้าน MOU เช่น Thailand is not for sale หรือดินแดนไทยไม่ได้มีไว้ขาย และ Trump away Chicken out ในช่วงท้ายมีการแสดงละครเสียดสี ในชื่อสิ่งที่ซ่อนเร้นใน MOU สะท้อนผลกระทบของเหมืองแร่ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งรวมถึงเหมืองแร่อื่นๆ คือแร่โปแตสในด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกำลังก่อผลกระทบอย่างหนักค่ะ